ขายบ้านไปหนึ่งหลัง ต้องเลือกที่จะทิ้งบ้านเพื่อที่จะเอาลูกน้องและร้านไว้
นั่งเครื่องลงเครื่องก็ต้องมานี่ก่อน
พี่ไม่งั้นไม่ได้โต๊ะนี้ที่โต๊ะประจำทุกวันเสาร์เลย
หัวใจใต้ก็ต้องมาที่นี่
ได้มิตรภาพเวลาลูกค้ามาได้ความอบอุ่น ได้ความเป็นคนต่างจังหวัดที่มาอยู่ในเมือง เราให้บริการเท่ากันหมด VIP เหมือนกันหมดที่นี่ มันต้องมีโต๊ะปัญหาบ้างอาหารช้าบ้าง ลูกค้าเมาและตกเก้าอี้มั่ง ไปจีบแฟนเขาบ้างเนี่ยแต่ละคืนมีปัญหาเราเข้าไปชนเอง เจ้าของร้านต้องมาทุกวันโต๊ะแรกอย่างโต๊ะสุดท้ายต้องได้เจอเจ้าของร้าน <laughs> ชงเหล้าให้ลูกค้าได้ เราสามารถไปหยิบน้ำแข็งเมื่อลูกค้าชูขึ้นมา จะทำจนกว่าจะเดินไม่ไหว
เงินพี่กบหายไปเท่าไหร่
หายไปประมาณ 11 ล้าน บ้านไม่มีเหลือเลยนะคะ ไม่มีบ้านอยู่เลย ไม่มีรถใช้ด้วยเมื่อก่อนนั้น ส่วนมากเจ้าของร้านรุ่นใหม่จะนั่งเฉยๆ แล้วก็ให้ลูกน้องทำแม่หนูขอเบิกเงินก่อนนะ เบิกแล้วไปก็มี หรือว่าอยากให้แม่กบเลี้ยงเหล้าหนึ่งโต๊ะก็ได้นะคะ สำหรับนักดนตรีที่นี่ถ้าจะเลือกนะคะ ให้เป็นเพลงใต้ให้เป็นเอกลักษณ์ของฅรัวทักษิณคืนหนึ่งมี3วง เริ่มแต่2 ทุ่มยาวไปเรื่อยๆ เวลาบอกไม่ได้ <laughs> ลูกค้ามาตั้งแต่6 โมงค่ะพอ 4-5 ทุ่มก็จะมีลูกค้าทั่วไปแบบดื่ม แต่ลูกค้าผู้ใหญ่ครอบครัวก็จะมาตั้งแต่6 โมง เพราะว่าโต๊ะจองศุกร์เสาร์เนี่ยเราบังคับให้ลูกค้ามา1 ทุ่มถ้าใครมาเลทจาก1 ทุ่มจะไม่ได้โต๊ะจองจองได้แต่ต้องมารับโต๊ะ1 ทุ่มตรง
ใจและพี่เบามาจากควงแขนน้องพี่อยากที่ร้องบอกน้องช้างหู น้องรู้ไหมน้อง ทำไรไม่ถูก ความสุขมันมีที่ได้เห็นหน้าน้องพี่อยาก
เป็นลูกค้าเก่าแก่ของฅรัวทักษิณ ถ้าเป็นรสชาติก็จะเป็นรสชาติดั้งเดิม ตอนหัวค่ำก็จะนั่งแบบนี้ เดี๋ยวเราดูรอบดึกว่ารุ่นนี้จะเป็นยังไง มาจากย่านไหนคะ รัชดา ทำไมต้องที่นี่อ่ะ
ฅรัวทักษิณคือที่หนึ่งสำหรับหนู แม่น่ารักมาก
อันนี้เป็นลูกค้า VIP นั่งเครื่องมาวันนี้นะคะ ตั้งใจมาฅรัวทักษิณ
มาจากนครครับ ดีใจครับกว่าได้มาถึงฅรัวทักษิณแล้ววันนี้ ก็ นั่งเครื่องลงเครื่องก็ต้องมานี่ก่อน ไม่ได้แหวนได้เลยแหวนนี่ดีเลยครับ
อลังแรงน้องเฮ้อ
มาตั้งแต่ทุ่มครึ่งอ่ะพี่ไม่งั้นไม่ได้โต๊ะนี้ที่โต๊ะประจำทุกวันเสาร์เลยนี่ไงทุกมีความสุขอบคุณนะมันบานรักที่ร่องเลยมาเที่ยวฅรัวทักษิณกันค่ะ มาเที่ยวตัวกันให้ได้เลย
อรักแรงน้องเฮ้อ น้องน้องน่ารัก สวยแรงน้องเฮอ
มาทุกเสาร์เลยอะค่ะ ใช่
มาจากไหนอ่ะ
มาจากตลาดสนิทวงศ์หัวใจใต้ก็ลงมาที่นี่ พออยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยวครัวทักษิณเพราะว่าแบบสนุกดาวใจมาได้ทุกเพศเลยแล้วก็ทุกช่วงอายุด้วยลูกเจ้าของร้านหล่อค่ะ ใช่อันนี้คือต้องมาแต่ว่าถ้าใครเจอเนี่ยคือหล่อจริงอยากเป็นลูกสะใภ้แม่กบค่ะ
อันนี้เป็นห้อง VIP ของเรานะคะ อันนี้ไว้สำหรับรองรับที่เป็นครอบครัว แล้วก็เป็นเด็กๆที่จะได้ไม่ต้องรวมกับเป็นร้านเหล้า อันนี้เป็นเหมือนร้านอาหารทั่วๆไปธรรมดา ฉลองถ้วยได้แชมป์นะคะ อันนี้เนื้อแชมป์ฟุตบอล
มาบ่อยไหมคะมาบ่อยไหม
อาทิตย์ละ2-3 ครั้งอ่ะ
เพราะว่าได้แชมป์บ่อยใช่ไหมคะ ได้แชมป์บ่อยเราก็ต้องมาเจอกันที่ครัวทักษิณ
รักเลงน้องเฮอ น้องน้องน่ารัก
ที่มาของแกงส้มคือมาจากตรงนี้เลยค่ะ แกงส้มมาจากตรงนี้เลย แล้วก็อันนี้อาหารที่จะเสิร์ฟนะคะ
ในครัวมีคนทั้งหมดกี่คนเนี่ยประมาณเนี้ย
16 คนค่ะ
16 คน
ค่ะ
เสิร์ฟทั้งคืน
เสิร์ฟทั้งคืนค่ะ
เคยนับไหมว่าเสิร์ฟแกงส้มเดือดต่อคืนหนึ่งกี่หม้อ
ประมาณ 6 หม้อค่ะ 6 หม้อเบอร์ 44 ถ้ามันไม่โหลดมากอย่างแกงส้มอ่ะมันโหลดมากก็จะรอหน่อย ถ้าเป็นอาหารทั่วๆไปอาหารทอดมันก็จะได้ประมาณไม่เกิน 5 นาที อัดในครัวเต็มที่เพื่อที่จะให้อาหารออกเร็วขึ้น อาหารออกเร็วมาก บาร์น้ำแบ่งเป็นสองโซนนะคะ
ค่ะ
โซนฝั่งเวทีก็จะอยู่ฝั่งโน้น โซนฝั่งนี้ก็จะอยู่ฝั่งนี้ที่นี่จะสั่งวันต่อวันด้วยความชินที่
อ่า
25 ปีนะคะ จะสั่งให้พอดีทุกวัน จะไม่ขาด
อืม
จะเหลือก็นิดหน่อยเราจะรู้ว่าวันจันทร์อะลูกค้าประมาณไหน
ค่ะ
วันอังคารลูกค้าประมาณไหน วันศุกร์ลูกค้าประมาณไหน เช็คสต็อกทุกวัน ลงสต็อกทุกวัน
เจอคนละสวยจันแล้วใครจะไม่มองพอข้าวผ่านนานแล้วใครจะไม่จ้องหัวใจของพี่ที่ยังไม่คู่จ้องมันอยากได้น้องมา
เป็นถนนโซนนี้เดี๋ยวอีกสัก1 ชั่วโมงจะดูว่า ตรงนี้จะเต็มพื้นที่หมดนะคะสำหรับศุกร์เสาร์สำหรับครัวทักษิณนะคะ เจ้าของร้านคนนี้จะอยู่ร้านทุกคืนอยากให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศสำหรับครัวทักษิณถ้าก้าวมามีความสุขแน่นอน ปีนี้ปีที่25ทำคนเดียวมาตลอด25 ปีค่ะ มาจากร้านประมาณ4 โมงเย็นค่ะ กลับอีกทีหนึ่งก็5 ตี 5หัวเช้าค่ะทำเองตลอดลูกค้ามานี่ไม่ว่าตัวแรกอย่างตัวสุดท้ายต้องได้เจอเจ้าของร้าน
<laughs> ตอนเลย
มาที่โมงเย็นนะคะ จะมาจัดการเรื่องอาหารให้ลูกน้องได้กิน เพื่อจะถ้าลูกน้องอิ่มแล้วอ่ะมันจะได้ขับเคลื่อนพลังมันก็ว่าเราอิ่มแล้วเราก็ทำงานได้ ต้องใช้ความยิ้มแย้มแจ่มใสต้องใช้ความเอาใจใส่ตลอดเวลาค่ะ เมื่อปี 40 เป็นพนักงานบัญชีเกี่ยวกับอสังหา ตอนนั้นอสังหามันแตกสลาย ก็เลยตกงานก็มาที่ตะวันนาเนี่ยค่ะ เอาเสื้อผ้าเก่าๆมาขาย มันมีร้านว่างอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เลยมาเปิดข้าวแก
เขาแกก่อน
งและขนมจีนค่ะ มันมีลูกค้าแบบวัยรุ่นอ่ะ พี่กบอยากดื่ม
อืม
เบียร์บ้างอะไรบ้าง โดยที่เราเดินไปส่งข้าวตามล็อกในตะวันนานะคะ ก็มีลูกค้าสั่งเบียร์
อืม
เราก็เลยเดินขายเบียร์อีก ก็เลยมาเช่าตรงนี้เพื่อที่จะให้น้องๆมาได้นั่ง
อืม
ที่มันเยอะขึ้นเนี่ยค่ะ ตอนนั้นมีประมาณ 20 โต๊ะเป็นล็อกเดียวแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
โซนที่อยู่ตอนนี้นะคะเป็นโซนคนใต้ 80% แล้วนิสัยคนใต้อะถ้าเป็นเจ้าของร้านที่เป็นคนใต้ก็จะแวะทานอยู่ตรงนั้นแหละ แวะอุดหนุนอยู่นั้นด้วยนิสัยคนใต้มันก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วด้วยความที่เราอะทำเองทุกอย่างเสิร์ฟเองทำเองแล้วก็คุยอันนี้น้องๆก็พาพี่พาน้องพาญาติมากินอันนี้มันก็ล้นไปเรื่อยก็ขยายเรื่อยขยายเรื่อยจาก1ล็อกตอนนี้เป็น15ล็อกประมาณสัก180โต๊ะได้ตอนนี้นะคะ
180โต๊ะ
ถ้าไม่หลงตัวเองก็ต้องชอบเจ้าของร้านเป็นอันดับแรก <laughs> หนึ่งถ้าเราได้มิตรภาพเวลาลูกค้ามาได้ความอบอุ่นได้ความเป็นคนต่างจังหวัดที่มาอยู่ในเมืองเราจะไม่แบ่งกันเลยคนเหนือคนใต้คนอีสานมาถึงถ้าโต๊ะข้างๆสังเกตได้เขาจะชวนกันคุยชวนกันเต้นสองนักดนตรีค่ะเป็นสิ่งสำคัญของร้านเหมือนกันแนวใต้อย่างเดียวของเราต้องร้องเพลงใต้อันดับหนึ่งนอกจากว่าลูกค้าขอบางทีลูกค้าอาจจะขอเพลงแบบแนวตลาดบ้างอะไรบ้างก็ได้แต่เอกลักษณ์ของฅรัวทักษิณคือต้องเน้นเพลงใต้อย่างเดียวถ้าจะให้มองว่าเขาเลือกที่จะมาเพราะว่าเขาอบอุ่นเข้ามาแล้วไม่มีเรื่องเข้ามาแล้วมีแต่รอยยิ้มข้างโต๊ะ
อืม
มาหมดทุกภาคเลยเชียงรายก็ยังมานะคะเชียงรายแม่ฮ่องสอนเมื่อวานนี้ก็มีน้องจากเชียงรายแล้วก็มีน้องจากมาเลก็มาค่ะถ้าคิดก็อาจจะเป็นความโชคดีนะคะอาจจะเป็นความโชคดีแล้วก็มีความผสมที่มันได้อรรถรสมากกว่าหนึ่งมาได้กินอาหารใต้แต่ถ้าไม่ใช่คนใต้ก็ยังมีอาหารอีสานที่รองรับนะคะมีส้มตำมีน้ำตกมีอะไรที่รองรับได้หมดแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวเมามามากเลยขาแบบลูกค้าใหม่ๆมาแบบโอ๊ยจะไม่ไหวแล้วจะล้มจะล้มซดเข้าไปทีเดียวเนี่ยฟื้นเลยค่ะเต้นได้ปกติอีกเต้นได้อีกครึ่งชั่วโมงอะคิดดูแล้วก็มีต้มแซ่บกระดูกอ่อนมีต้มแซ่บกระดูกอ่อนยำปลาดุกฟูสไตล์แบบรสจัดสักนิดนึงสำหรับคนขี้เมานะคะสำหรับคนขี้เมา
ทุกภาค โอ้ อ่า โอเค อืม
เราไม่ได้เป็นร้านเหล้าร้านขายเหล้าอย่างเดียวเราสอนน้องไปด้วย
อืม
น้องอย่าเกเรนะลูกลูกกลับไปลูกต้องไปอ่านหนังสือถึงเวลาสอบลูกต้องสอบเราจะสอนให้น้องแล้วก็ถ้าจะเกเรแม่ไม่ให้เข้าแล้วเพราะหนูเมามากไปอะไรเงี้ยเราจะไม่ให้ลูกค้าเมามากนะคะเหมือนน้องที่ใส่ชุดคุยมาเนี่ยตอนเขาเรียนอ่ะ เขาก็จะขอว่าถ้าสอบได้แล้วเขาจะเอาชุดคุยมาถ่ายที่นี่นะถ้าผ่านถ้าได้รับปริญญามีหลายท่านมากสอบตำรวจก็เหมือนกันเอาชุดตำรวจมาเหมือนกำลังใจอะค่ะเหมือนจุดศูนย์กลางและกำลังใจของน้องที่มีความใฝ่ฝันในเมืองกรุงนะคะเหมือนอย่างบ้านเราอะเรายังได้เจอพ่อเจอแม่ถ้าเราอยู่บ้านถ้าอยู่กรุงเทพเราก็มาฅรัวทักษิณมาหาแม่กบสิก็พอจบแล้วก็จะมีรางวัลให้อยากได้อะไรหรือว่าอยากให้แม่กบเลี้ยงเหล้าหนึ่งโต๊ะก็ได้นะคะนักเรียนนายสิบทหารอะไรทุกรุ่นหัวเกียนนี่ถ้าไปถามได้เลยรู้จักแม่กบหมดที่ร้านดังก็เพราะว่าเป็นกระแสที่น้องๆและลูกๆเอาไปทำให้เราเองต้องขอบคุณขอบคุณ
อืม อืม
ขอบคุณทุกคนกำไรเหรอบางเดือนก็ขาดทุนนะ <laughs> ระบบงานนะคะความใส่ใจแล้วก็เราตั้งใจทำเองเราไม่ใช้ลูกน้องไปประสานงานกับลูกค้าอย่างมีปัญหาลูกค้าไม่พอใจร้องเรียนมา100 กว่าโต๊ะไม่มีลูกค้าโต๊ะไหนที่แบบพอใจเราหมดทุกโต๊ะมันต้องมีโต๊ะปัญหาบ้างอาหารช้าบ้างเด็กเสิร์ฟบริการไม่ดีบ้างแต่ละคืนมีปัญหาเราเข้าไปชนเองบางครั้งถ้ามันขอโทษไม่ได้เราก็เลี้ยงเขาเองโต๊ะนี้รับผิดชอบเองเหมือนเมื่อคืนเนี่ยโต๊ะเมื่อคืนก็มีลูกค้าบอกว่าอาหารช้าไปนะไม่เอาแล้วไม่กินไม่กินเราบอกว่าไม่เป็นไรให้นั่งเหอะนั่งเหอะเดี๋ยวรับผิดชอบเองโต๊ะนี้นะคะเดี๋ยวรับผิดชอบเองแล้วก็นั่งกินกับลูกค้าแล้วลูกค้าก็จะภูมิใจเพราะว่าเมื่อคืนเขามาจากหาดใหญ่แต่ลูกค้าก็ happy เมื่อคืนลูกค้า happy ก็ดีใจ146 คนค่ะ
โอ้โห
146 ชีวิตทั้งร้านนะคะต้องดูแลเราอย่าแบ่งชนชั้นว่าจะเป็นเจ้าของร้านกับลูกน้องบางครั้งนั่งกินได้หมดนั่งกินแล้วก็สอนว่าอันนี้เรากินข้าวหม้อเดียวกันนะลูกเรามีเงินไม่มีเงินวันนี้เราได้ทิปไม่ได้ทิปแต่เรายังมีข้าวกินพยายามสอนให้ซื่อสัตย์ให้มากที่สุดเราไม่ต้องรวยแต่เรามีความสุขรักทุกคนทุกคนอยู่มา10 ปี 20 ปีหมด
โอ
นักดนตรี้เนี่ยน้องไมค์มอมแมมได้อยู่ตั้งแต่ร้านเปิดเด็กเสิร์ฟก็ อยู่ตั้งแต่ร้านเปิดแม่ครัวก็อยู่ตั้งแต่ร้านเปิดใช้ใจอย่างเดียวเพราะว่าครั้งหนึ่งก่อนโควิด เราไม่มีเงินเลย
ไข่
ข้าวสารกับไข่ให้ลูกน้องได้กินมากินกันตรงนี้หมดเลยปีกว่าเกือบ2 ปีที่เราอยู่อย่างเงี้ยลูกน้องก็ยังไม่ทิ้งเราไปให้แยกย้ายไปแต่น้องไม่ไป
อืม
หนูกลับบ้านก่อนได้นะลูกแต่น้องๆไม่กลับน้องๆเลือกที่จะอยู่แล้วก็อดทุกคนหิวโซมากตอนนั้นเพราะว่าไม่มีรายได้เลยแล้วก็ไม่ได้บูมขนาดนี้นะคะตอนนั้นร้านก็ลำบากเราก็เป็นหนี้เป็นสินขายบ้านไปหนึ่งหลังเพื่อที่จะมาเลี้ยงลูกน้องในปีกว่าในจำนวนเงินที่6
ค่ะ
ล้านกว่าในภายใน2 ปีไม่มีรถใช้ด้วยเมื่อก่อนนั้น <laughs> รถโดนยึด
เงินพี่กบหายไปเท่าไหร่
หายไปประมาณ11 ล้าน เรามาเปิดใหม่เท่ากับเราต้องลงทุนใหม่เครื่องเสียงอะไรพังหมดโต๊ะอะไรเนี่ยมอดกินหมดทุกอย่างแล้วก็ด้วยต้องเลี้ยงลูกน้องทั้งหมดปีกว่าเนี่ย140 กว่าคนที่จะต้องให้เขากินกันอยู่ตลอดเวลาบ้านไม่มีเหลือเลยนะคะไม่มีบ้านอยู่เลยต้องเลือกที่จะทิ้งบ้านเพื่อที่จะเอาลูกน้องและร้านไว้เพราะว่าบ้านน่ะเราอยู่ตรงไหนก็ได้แต่ลูกน้องเนี่ยเรามีชีวิตตาดำๆเนี่ยที่จะต้องกินเงินมีไม่มีแต่ว่าร่างกายต้องอิ่มก็เลยต้องให้ลูกน้องได้กินก่อนลูกน้องจะรู้ดีว่าที่เนี่ยต้องให้อิ่มก่อนแล้วก็จะให้ลูกน้องก่อนเสมอ
อืม
แม่หนูขอเบิกเงินก่อนนะเบิกแล้วไปก็มี ไม่เป็นไร เขาอาจจะเดือดร้อน วันนี้เขาอาจจะเดือดร้อนถ้าเขาไม่เดือดร้อนเขาไม่ทำเราแบบนี้ถือว่าเราทำบุญให้กลับมาหาเราเป็นร้อยเท่าพันเท่าให้สิ่งดีๆกลับเข้ามาหาเราไม่เคยเสียใจที่ลูกน้องโกงไปที่ลูกน้องเอาไปไม่เคยเสียใจเลย เหมือนรายได้เข้ามา1อย่าง1รายการแต่ว่าเรามีรายจ่ายเป็น10รายการนะคะ
อืม
รายจ่ายเยอะเราระวังตัวเราแบ่งเราได้มา100บาทอันนี้เป็นค่าลูกน้องอันนี้เป็นค่าเช่าอันนี้เป็นค่าเครื่องดื่มเราเก็บไว้ส่วนตัว5หรือ 10% โดยที่เราไม่ฟุ่มเฟือยนะคะรายได้เรามีแค่นี้เราก็เที่ยวแค่นี้ ใจมากกว่า ใจแลกใจถ้าเราอยากได้ลูกค้าประจำนะคะเราไม่พูดถึงลูกค้าขาจรอยากได้ลูกค้าประจำพอถึงวันศุกร์นี้ต้องคิดถึงแม่กบแล้วต้องมาครัวแล้วใจแลกใจมากกว่าวันศุกร์อยากไปกินขนมจีนฟรีดิเรามีขนมจีนศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใจเหรอ
โอ
ฟรีวันละ 60โลทุกวันทานขนมจีนที่นี่แล้วกลับไปนอนได้เลยเท่ากับคืนกำไรให้กินน้อยแต่กินนานๆไงคะเราต้องเป็นเจ้าของร้านที่อย่ามองแต่ว่าวันนี้เราต้องเอาเงินที่ได้มาเก็บไว้ที่เราหมดเก็บได้มา100เราให้เขาไป80เราเก็บไว้20ก็ยังดีหรือบางทีเหลือ5บาทก็ยังดี
้ ลูกน้อง
<laughs> ยังได้กินยาวๆยังได้กินยาวๆ เรื่องคน146ชีวิตก็146ปัญหามาเจอลูกค้าอีก100กว่าโต๊ะก็กลายเป็นพันกว่าคนแต่ละคืนปัญหาลูกค้าเมาแล้วตกเก้าอี้มั่งลูกค้าเมาแล้วก็ล้มไปใส่แฟนเขาบ้างไปจีบแฟนเขาบ้างเนี่ยคือต้องเข้าไปแก้ปัญหาตลอดเพื่อที่ไม่ให้เขาทะเลาะกันเพื่อที่จะให้ร้านมีความสุขให้โต๊ะข้างๆมีความสุข เราอย่าใช้ลูกน้องเป็นแบบไปสื่อให้เราอะ ส่วนมากเจ้าของร้านรุ่นใหม่จะนั่งเฉยๆแล้วก็ให้ลูกน้องทำเหมือนถ้าเราไปไหนอะถ้าเราได้เจอเจ้าของร้านหรือว่าได้เจอคนที่แบบคุยด้วยแล้วสบายใจอะมันก็จะอบอุ่นก็อยากจะมาอีกบางคนอกหักมาร้องไห้มาเจอเรามาได้ระบายก็ดีขึ้นอีกพรุ่งนี้มาอีกมะรืนนี้มาอีกถึงร้านจะใหญ่ขนาดไหนเราต้องมาเองทุกวันถ้าเป็นฅรัวทักษิณนะเจ้าของร้านต้องมาทุกวันแล้วก็ต้องเดินทุกวันต้องยืนเจอกับลูกค้าทุกวันไม่มีค่ะไม่มีเกษียณจะทำจนกว่าจะเดินไม่ไหวไม่เกษียณเรายังแข็งแรงเรายังต้องทำต่อ คิดอยู่เสมอว่าเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกคนเราสามารถชงเหล้าให้ลูกค้าได้ทั้งที่เราเป็นเจ้าของร้านเราสามารถไปหยิบน้ำแข็งเมื่อลูกค้าชูขึ้นมาเราสามารถไปเอาน้ำแข็งมาให้ลูกค้าได้ชงเหล้าได้หมดทุกโต๊ะอันนี้เราทำให้ลูกน้องเห็น2เราไม่เล่นการพนัน3เราไม่ฟุ่มเฟือยให้ลูกน้องเห็นเรามีเงินเท่าไหร่เราก็ใช้แบบปกติเหมือนคนทั่วไปกินข้าวกับลูกน้องได้ปกติลูกดูสิขนาดแม่อย่างเงี้ยแม่ยังชงเหล้าเลยแม่ยังเดินทั้งคืนเลยต้องรับลูกค้าทั้งคืนเลยเราให้บริการเท่ากันหมดเราไม่คัดเกรดลูกค้าเข้าไปชงเหล้าได้เหมือนกันกอดได้เหมือนกันทักทายได้เหมือนกัน VIP เหมือนกันหมดที่นี่ สำหรับพี่กอบนะคะสำหรับฅรัวทักษิณบริหารมา25 ปีถ้าว่าลูกค้าประจำจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้จะไม่เคยทำร้ายใครเลยถ้าน้องให้ไปหลายวันน้องกลับมาน้องจะได้สวมกอดจากผู้หญิงคนนี้เสมอแล้วก็ทุกๆคนที่เข้ามาต้องได้รับความอบอุ่นจากฅรัวทักษิณยืนยันได้เลยว่าฅรัวทักษิณอบอุ่นที่สุดตอนนี้